สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับพี่ๆก็เมื่อวานนี้เนาะก็ในสองรอบแรกเนี่ยทำท่าเหมือนจะมาดีนะครับพี่ๆพอท้ายๆไม่มาเลยเนาะในรอบปกติกับ วี ไอ พี ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปของเมื่อวานนี้เฉพาะกิจผมให้แปดกับสองไปรูดแปดผลที่ออกหกหนึ่งห้าเก้าสองนะครับของเรา สองเก้าไม่มีเนาะให้แปดกับสองนะครับ แปดไม่มาใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าสองนะครับ น้อยพิเศษนะครับให้เก้ากับเจ็ดรูดเก้านะครับผลที่ออกสามเก้าห้าห้าสาม เก้าห้าเก้าห้าไม่มีนะครับพี่ๆเนาะท่านใดรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้าห้านะครับ ก็มาแค่สายรูดเองนะครับรอบนี้ ส่วนฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับ ฮานอยปกติให้สามกับแปดผลที่ออก สอง หก สอง หก เจ็ดกับหนึ่ง ห้านะครับในรอบนี้ของเราก็ ไม่มีเนาะหลักห้านี่ก็เน้นนะครับให้สาม ห้า แปด ห้าแต่เขาออกหนึ่ง ห้าเนาะก็หลุดไปนะครับ ส่วนนอย วี ไอ พี ให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้านะครับอันนี้ก็ หลุดไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัย พี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสลับแนวทางเนาะ เก้าสองศูนย์เก้าเนาะก็เราให้ อืมเราให้รอบพิเศษเนาะแต่ว่าเขามาในรอบ ในรอบ วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ ส่วนมากแนวทางก็จะสลับกันแบบนี้ถ้าเกิดไม่มาตรงรอบนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ผมได้เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้านะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สามตัว สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับผม ตัวเน้นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็ สี่ สอง นะครับ อันนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผม ส่วนนะครับฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนี้ได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลขสามแล้วก็เลขสี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหกนะครับสามตัวนะครับ สาม สี่ หนึ่งนะครับผม อันนี้ฮานอยเฉพาะกิจกับฮานอยพิเศษนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เฉพาะกิจกับฮานอยพิเศษ ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติ วันนี้ผมได้เลขหนึ่งแล้วก็เลขแปดนะครับสายรูด ให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปดสี่ แปดสอง แปดห้านะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะครับ สามตัวให้ไปที่หนึ่งแปด ห้านะครับ นี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี ผมได้เลข หนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้านะครับ สามตัวนะครับหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับก็ขออวยพรให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาตรงรอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ